ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดี ผมว่าเราจะมาเช็คดวงกันสักหน่อยครับผม โดยการเปิดกล่อง อ่า กล่องสุ่มใบคอสตูม ชุดนะครับผม ห้าสิบใบ อยู่ไหนนะ นี่นะครับผม มาดูกันซิว่าเราจะได้ใบแม็กคีไหม เดี๋ยวผมเปิดทีละห้ากล่องแล้วกันนะครับผม โอ้โห เศษล้วนๆ เฮ้ย มาสองใบ มาให้ อีวาชั่น แอทแทก อันนี้พอมีราคาอยู่นะครับ แอทแทก โอ้โห เศษ หนึ่งใบ มับ แอทแทก สองใบนะครับผม เศษล้วนเลย แม็กคีมาดี สักใบหนึ่ง มับ ดีเฟนส์ โอ้โห เอช พี อุ้ย รอบนี้มาสามใบ มีใบใหม่มาด้วย อีวาชั่นนะครับ รีซีคีเลต อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้พอมีราคาอยู่นะครับ นี่พอมีราคาอยู่ รีซีคีเลต นี่ อ่า พวกสุลต่านเขาจะเอาไป ยัดชุดไว้ลงวอลนะครับผม กันคิ ไบแอทแทก โอ้โห แอทแทก เอช พี เรียบร้อยนะครับ ห้าสิบใบ เดี๋ยวเราไปดูราคานะว่าตอนนี้ โอเมจิกบุ๊ก ราคา กล่องละเท่าไหร่ โอเมจิกบุ๊ก ตอนนี้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน นะครับ ห้าสิบเล่มก็ ห้าหมื่น เจม เราไปเช็คราคานะครับว่า ใบที่เราสุ่มได้มาถ้าขายเราจะ คุ้มไหม อันนี้เศษเสื้อนะครับ เก้าพันแปดร้อย เจม อันนี้ใบ อีวาชั่น ไม่ ไม่น่า ไม่น่าใช่ราคานี้นะผมว่า ผมขอเช็คราคาแป๊บหนึ่งนะ ชั่นสกอร์ คอสตูม Evasion โอ้โห ราคาลงจัดเลย Evasion ราคาลงหนักมาก By Attack ตอนนี้ สามพันเจ็ดร้อย นะ หนึ่งหมื่นสามพัน เจมนะครับ หักภาษีแล้ว แล้วก็เศษผ้า หนึ่งหมื่น เจมนะครับ สองหมื่น เจม สองหมื่นเจ็ดพัน เจม โดยประมาณนะครับ คร่าวๆ สรุปว่าเจ๊งนะครับรอบนี้